เพจเคยเฮ็ดที่เพจเคยจนงัดคนเหรอบ่เคยงัด
เดี๋ยวอย่าพุกฉันเด้อเดี๋ยวขอเอาหม้อมาตักไว้ให้
หมอกล้า
ยังไม่ถึงหรอกค่ะยังไม่ทัน อย่าเพิ่ง
เมียเขาพอดีกระดอกกระแดตีพ่อข่อย
อันนี้ยังเนี่ย
อันยังอันนั้นจงไว้ให้อัน ตักเพน้ำก่อนเลยเด้อค่ะ
นางรำเนี่ยใช้เวลา ใส่ครึ่งชั่วโมงนะครับ
มันจะเต็มบ่
หลังจากนั้นจะเห็นแล้วนะครับ เครื่องเสียง
มีมีดบ่
นางสุมาลัยนุ่มชัยภูมิ
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
นางบุญสงบุญเรืองนางสิริพรพิมพ์ทอง
อ๋อ อันนี้ใส่อะไรครับ
และ นางอัญชุลี
อันนี้ใส่อะไร
สมนึก
แกงเขียวหวาน
โอ้ครับ
อันนี้นางสาว ขอไปครับนางสาวอัญชุลีสมนึก
เพจเคยเฮ็ดที่เพจเคยจนงัดคนเหรอบ่เคยงัด
เดี๋ยวอย่าพุกฉันเด้อเดี๋ยวขอเอาหม้อมาตักไว้ให้
หมอกล้า
ยังไม่ถึงหรอกค่ะยังไม่ทัน อย่าเพิ่ง
เมียเขาพอดีกระดอกกระแดตีพ่อข่อย
อันนี้ยังเนี่ย
พร้อมนะครับ พร้อมที่จะไปนะครับ เรา จะดำเนินการตามขั้นตอน ที่ยัง
เอ้ยบอกใส่กันได้ไอ้เหี้ยอะไรมันคือตัวอย่าง
เราจะ
โอ้
พร้อมแล้วขอเชิญ